สวัสดีค่ะไหมสุงค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ ทุกคน
ผสมของเป็นยา กินไป
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมะเขือพวง แล้วก็เอาไปคั่วกับพริกนะคะ ทุกคนแล้วก็เอามาปั่น แล้วก็ใส่ไว้อันนี้เขาเรียกไว้ คุยช่าย แล้วก็ผักนี่ทางนี้เขาเรียกผักอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยที่มันมีหนามน้ำเนี่ย มันจะขมนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาอันนี้มาทำเป็นขมเขาเรียกว่าซ่าขม แล้วก็จะกินกับวุ้นเส้นนะคะ ทุกคน นี่นะ แล้วก็กินกับแบบนี้เลย อร่อย เธอจะเอาวุ้นเส้น ควักกินแบบนี้ คือมันจะขมนิดๆนะคะ ทุกคนมันจะไม่เปรี้ยวนะมันจะขม
ใช่ว่าแต่จะเอาอะไรต้องมีเซเว่นเพราะว่า ไม่เราจะไปนอนรถตรงนี้
อร่อย กินกับเต้าหู้ทอดนี่ก็อร่อยนะเนี่ย
ตรงนี้มันจะหาที่เรียนไม่ได้แล้ว
เพราะวันนี้วันพระเราก็เลยไม่ได้กินหมูปกติเขาจะเอาหมูจุ่มมานะคะทุกคน
เรารถออกไปนี่ก็เดี๋ยวที่จอดอีก เดินไกลหน่อยน้ำมันเข้า
ข้าวท่าอร่อย
อย่ามาแต่เจ้า
ทำกินครั้งแรกนะเนี่ย คืออร่อย มันไม่ค่อยขม ก็ผักอันนี้จุ่มด้วยนะคะทุกคน เราทำกินที่ทำงาน ขม ขมเปลี่ยนใจทำไมอ่ะ ขมมากอะทุกคนเนี่ย อ๋อใครรู้จักช่วยบอกสิ ว้าว ตอนแรกเราไปต้มเอาน้ำมันมาใส่ในนี้นะคะทุกคน เนี่ย นี่จะไม่มีหมูเลยนะ โอ้ ขม ขมมาก <laughs> ขมจริงๆ ใช้มือเลย ถ้าเป็นแบบผู้ชายนี่เราชอบกินอยู่แล้ว หอม กินกับผัดไทยนะคะทุกคนอร่อย แบบวุ้นเส้นเหรอ ทำเอาใส่แล้วคลุกๆกินเนาะ
มันคำมากินกับข้าวก็กินข้าวกับมา
เอาเหรอ อ๋อ เราใส่ลงมาอย่างนี้ <laughs> ตักอันนี้ราดลงไปทุกคน ก็เข้ากันอยู่นะทุกคนแต่ว่า เราเห็นในคลิปคนอื่นเขาจะเป็นขนมเส้นนะ อร่อย มันเข้ากันดี ใส่ลงไปอย่างนี้ คลุกๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน อร่อยดีอ่ะเนี่ย วันอื่นเราจะทำอีกนะคะ อันนี้ทำครั้งแรกกิน ว้าว ขมเนอะ
ข้าชอบกิน
อ๋อ มันจะหอม มะเขือพวงพริก แล้วก็เอาไปคั่วนะคะ มันก็จะได้หอมหอม แต่ว่าถ้าคนอื่นเอาแบบง่ายๆก็คือไปต้มเลย ต้มรวมกันเลยนะคะ อร่อย นี่เราทำซ่าขมเป็นแล้วนะ แล้วก็จะทำซ่าส้ม ซ่าส้มก็หมายถึง แบบยำนั่นนะคะทุกคน เปรี้ยว อร่อย อันนี้คือของ เป็นสูตรของชาวลาดสานนะคะทุกคน กินกับข้าวแล้วก็กินกับขนมเส้น อ้าว กินกับวุ้นเส้น อร่อยดี ถ้าใครชอบขมๆก็ใส่ลงไปนิดนึง ขมนะคะ ขมมากก็คืออยากจะกินอีก มีหนาม มันมีหนามสีเขียวๆนะ ขม ว้าวขมมาก ก็จะได้ความเผ็ดขม นะคะทุกคนกินจนเหงื่อแตก เต้าหู้ทอด หรือเราทำถ้วยใหญ่มาก เผ็ดด้วยขมด้วย ถ้าใครอยากทำนะคะทุกคน เราก็ทำลงในคลิปสั้นแล้ว เข้าไปดูได้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้น คั่วเอาพริกไปคั่วเอามะเขือพวงไปคั่วรวมกันไปปั่นแล้วมาปรุงนะคะ คือย้อนไปดูคลิปสั้นได้นะคะแม่ก็เอา ทำคลิปสั้นลงไปด้วยนะคะ ทั้งขมทั้งเผ็ด คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ